ອັນນີ້ແມ່ນວັດຜາສັງເນາະ ຕັ້ງຢູ່ເມືອງເຟືອງເນາະ. ຜູ້ໃດໄດ້ໄປໄດ້ມາກໍມາເດີ້ ຕໍ່ຈາກວັດເມືອງເຟືອງ ວັດໂນນສີໄຊ. ວັດນີ້ຄວາມເປັນມານີ້ເພິ່ນມີຫອຍສັງບັກໃຫຍ່ເພິ່ນນີ້. ອັນນີ້ແມ່ນສິມເນາະ ສິມເພິ່ນກຳລັງເຮັດ ແຕ່ວ່າມີຫອຍສັງທາງໃນ. ຂ້າພະເຈົ້າຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງ. ພາບຢາກສັ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ້ ເພາະວ່າຈັບມືຖ່າຍ ແຕ່ຄວາມສວຍງາມງາມຫຼາຍ ຢາກໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມມາເດີ້. ຕັ້ງຢູ່ພູຜາອ້ອມຮອບເນາະ. ຕອນນີ້ກະປະມານເວລາ 7 ໂມງເຄິ່ງຕອນເຊົ້າ ຂ້າພະເຈົ້າມາຖ່າຍ ອາກາດດີ ອາກາດເຢັນດີເນາະ. ຜູ້ໃດໄດ້ໄປໄດ້ມາ ມາຫຼິ້ນນຳກັນເນາະ ຖືວ່າງາມ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນສິນໃຫຍ່ເນາະ ເພິ່ນມີການໃສ່ບາດຢູ່ໜ້າວັດໜ້າສິມເພິ່ນ
ເຮົາຕ້ອງໄດ້ມານະຄັບ ຄຳວ່າເລື່ອງດັບແລ້ວບໍ່ດີ ອັນນັ້ນຂຶ້ນມາດີ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດໄດ້ມາມື້ນີ້ຖືວ່າ ຜູ້ບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວກໍ
ມື້ນີ້ເພິ່ນກຽມໃສ່ບາດ ເພາະວ່າເປັນວັນສິນໃຫຍ່. ອັນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າພາທຸກຄົນມາເບິ່ງເນາະ ຢູ່ໃນສິມ ສິມເພິ່ນເຮັດຫອຍສັງໃຫຍ່ຢູ່ໃນນີ້.
ຂໍອາລາທະນານິມົນເດີ ຄະນະພະສົງ ຄະນະພະສົງວັດສັນສີໄຊບ້ານຜາສັງເຮົາ
ອັນນີ້ວັດສິນໄຊບ້ານຜາສັງເນາະ. ອັນນີ້
ຄະນະສົງທີ່ສາລາໂຮງທຳເນາະ.
ອັນນີ້ສິມ ສິມເພິ່ນ ສິມເພິ່ນເຮັດຖືວ່າສວຍງາມ ງາມຫຼາຍວັດ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດເນາະ.
ອາກາດກໍປ່ຽນແປງ ເອົາຄົນເມືອງອອກມາເດີ ຊາວບ້ານ ຄືວ່າມີມາເດີ
ອັນນີ້ເປັນສິມຫອຍສັງ ອັນນີ້ເປັນຫອຍສັງເດ້ນີ້ ທາງເທິງນີ້ ແລ້ວເພິ່ນກໍເຮັດຫົວຊ້າງ ຫົວຊ້າງໃສ່ປະມານສາມດ້ານ. ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນມາເດີ້ ຄັນໄດ້ມາເມືອງເຟືອງນີ້ ມີວັດສາມສີ່ວັດນີ້ແຫຼະທີ່ສວຍງາມ ມາເບິ່ງວັດທະນະທຳ. ເທິງໆນີ້ເປັນຫອຍສັງ ແລ້ວເພິ່ນເຮັດພະໃສ່ນຳ ເປັນພະພະຍານາກເນາະ.
ເຈົ້າກໍມີແຫຼະ 5,000 10,000 ກ່ອນ ກະເປົານີ້ນະ ລືມກະເປົາ ນີ້ກໍມີແຫຼະພັນກວ່າ 10 ປາຍພັນ ພາບເງິນບໍ່ມີແນ່ເລີຍ.
เสกาวิธินา ชิตวา
ອັນນີ້ເປັນວັດນາເມືອງເດີ້ ວັດນາເມືອງ
ภะวันตุเต ชยมังคลา
ເພິ່ນກຳລັງໃສ່ບາດເນາະ.
ตะคาคามติหัตถสุทังสุนันตัง ทาวันติโยสนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิปิสังขตมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชยมังคลานิ กัตตวานะ กัฏฐมุณฑะลัง อิวะ คัพภินียา จิญจายะ ทุฏฐวะจะนัง สะนะกายะมัชเฌ สันตินะ โสมาวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชยมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติสัทโธปะนันทัง ภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิ
ວັດນາເມືອງເນາະ ເມືອງຫີນເຫີບ ແຂວງວຽງຈັນ.
ปะยันโต อิทูปะ
ເພິ່ນຫາຊິສົມໂພດວັງພະຍານາກ ຫວ່າງທິດແລ້ວນີ້ ຫວ່າງວັນທີ 21 ເດືອນ 3 ນີ້.
ชยมังคลานิ ทุก
ສວຍງາມເນາະ.
ทิฏฐิพุทธะเสนะ สุทัฏฐะหัตถัง พรหมัง วิสุทธิสุติมิทธิภะกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชยมังคะลานิ เอตาปิ พุทธัสสะ ยะมังคะละอัฏฐาคา
ສວຍງາມຫຼາຍ ສວຍງາມຫຼາຍ ພະຍານາກສອງອົງ.
สารเตมะตั ทิเหตวานะเนกาวิริชัง
ตัวนี้เพิ่นก็สร้างใหม่หาสิแล้ว
ติจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสาปัญโย
แล้วเพิ่นสมโภชวัง ทิศแล้วนี่ ข้างหน้าเพิ่นก็มีหนองปลามีดอกบัว
มหา กรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะนินังปุเรตวาปาลมิสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังค
นี่ทางขึ้น
ลังสยันโตโพ
ไปกราบพระใหญ่เนาะตัวนี้
ธิยามุริสัจจญาณังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิสโยโหหิชยสุสยมังคะเลอปาลาชิตปัลลังเกสีเส
ตัวนี้โอ้กล้องใหญ่ขนาด
ปทวิโปคะเลอภิเส
กล้องใหญ่หลาย
เกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทาติสุนาคตังสุมังคลังสุปาปตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจาสุนิทังภมจาริสุปาทาทินังกายกรรมังวาจากัมมังปะทาทินังปะทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาทินาปะทาทินา
มีทางขึ้นนี่ โอ้ หลายขั้นเติบเลยนี่ ข้าพเจ้ากำลังพา
นิกาตวานาลพันตาเทปัสสาทิเน
ทุกคน มาชมความงามความอลังการ
เตอัฏฐ
ของวัดนาเมืองเนาะบ้านนาเมืองแขวงเวียงจันทน์
กถาสุจิตาเวโลลหาพุทธศาสเน
ตัวนี้เพิ่น
โลกาสุขิตาโหตุสห
หาเฮ็ดใหม่เนาะ ทางขึ้น
สติกิยาติเตสัก
ไปกราบพระ ถือว่าตั้งอยู่
ตวะพุทธรัตนังโอสถังโอตมังวรันติตังเท
ภูเลย ผู้ใดได้ไปได้มา เนาะ มาลิ่นมาเมืองเฟืองแล้วก็มาแวะวัด
วมนุสสา
จะเป็นวัดสินไซโนนหินแฮ
พุทธเต นะโสทินานาสันตุปัฏฐวันสัพเพทุขาวุปัสสเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวรังปาริลาหุปัสสมานังธรรมเตเตนะโสทินันนาสันตุปัฏฐวันสัพเพ
วัดนาเมืองวัดผาสัง ถือว่ามีแต่ความสวยงามหลาย ทางขึ้นมาเนี่ย
พ ยาวุปัสสเมตุเตสักตวา
กราบพระ พระองค์ใหญ่ตั้งอยู่จอมภู
สังฆรัตนังโอสถังโอตมังวรังอาหุเนยังปาหุเน
เออต้อง พระสินไทยพอลงไปลุ่มมัน
เต นะโสทินานาสันตุปัฏฐวันสัพเพโลกาวุปัสสเมตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา
ข้าพเจ้า พาทุกคนขึ้นมานี่
นุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังเต
ถือว่าขึ้นมาทางเทิงนี่โอ้ ความสวยงามแล้วก็เย็นหลาย
เอ
ຖືວ່າແນມລົງໄປນີ້ເປັນວັງພະຍານາກເນາະ ຄວາມສວຍງາມ. ຂ້າພະເຈົ້າພາທຸກຄົນຂຶ້ນມາ ຖືວ່າເປັນຈຸດສູງສຸດ ຖືວ່າເປັນພະອົງໃຫຍ່ ເພິ່ນຕັ້ງຢູ່ເທິງພູ. ບັນຍາກາດເຢັນ ແນມລົງໄປກໍແມ່ນເປັນເຮືອນພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນທີ່ເພິ່ນຢູ່ຕິດກັບວັດເນາະ. ຄລິບນີ້ຂ້າພະເຈົ້າພາທຸກທ່ານມາສາມວັດເມືອງເຟືອງເນາະ. ຖ້າໃຜໄດ້ຕິດຕາມຮັບຊົມກໍຂໍໃຫ້ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ເນາະ. ຂອບໃຈທີ່ຮັບຊົມເນາະ.
ໂນນຫີນແຮ່ ຮ່ວມອະນຸໂມທະນາ 40,000 ກີບ ແລ້ວກະແມ່ຕູ້ພອນເນາະ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ຮ່ວມອະນຸໂມທະນາ 20,000 ກີບເນາະ ແລ້ວກະແມ່ຕູ້ນ້ອຍ ພ້ອມດ້ວຍລູກຫຼານ 30,000 ກີບ ແລ້ວກະແມ່
ຖ່າຍບັນຍາກາດ ອັນນີ້ຖ່າຍບັນຍາກາດ
ຄອບຄົວລູກຫຼານ
ພາຍໃນວັດສິນໄຊໂນນຫີນແຮ່ເນາະ.
ແລ້ວກະແມ່ຕູ້ບົວ
ອັນນີ້ສິມໂຕນີ້ເພິ່ນກຳລັງຊິສ້າງ
ແມ່ຕູ້ບົວ ຫຼືວ່າ
ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ
ນາງແອ່ງຄຳ ບຸນສະຫວັນເນາະ ບ້ານໂນນຫີນແຮ່
ມີພະໃຫຍ່
ຮ່ວມອະນຸໂມທະນາ 50,000 ກີບ ແລ້ວກະພໍ່ອອກສົມບັດ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ 50,000 ກີບ ແລ້ວກະແມ່ຕູ້ຈັນ 50,000 ກີບເນາະ ນາງຈຳປີ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວເນາະ ຫຼືວ່າແມ່ອອກໂພຄຳເນາະ ບ້ານຫາດຫຼວງ 50,000 ກີບ ແລ້ວກະແມ່ອອກສົມຈິດ
ມື້ນີ້ເປັນມື້ວັນສິນ ເພິ່ນກຽມຊິໃສ່ບາດ.
ບ້ານໂນນແຮ່ 50,000 ກີບ ແລ້ວກະພໍ່ອອກ ແມ່ອອກບຸນມີ ແມ່ອອກບຸນມີ ບ້ານໂນນແຮ່ 50,000 ກີບ ແລ້ວກະແມ່ອອກຈັນທິ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ 50,000 ກີບ.
ອັນນີ້ທາງລົງໄປຖ້ຳ ເພິ່ນວ່າເປັນວັງພະຍານາກເນາະ. ນີ້ໄປເຈີຂ້ອງໃຫຍ່ນີ້. ອັນນີ້ນີ້ເປັນວັງພະຍານາກ. ເຂົ້າໄດ້ລະບໍ່? ວັງພະຍານາກ ເຂົ້າໄປຂໍພອນເພິ່ນເດ້. ເພິ່ນເຮັດວັງພະຍານາກ ກຳລັງເຮັດ.
ເຮັດໃໝ່.
ອັນນີ້ປາກພະຍານາກ ເຂົ້າໄປຂໍພອນເນາະ. ຜູ້ໃດຢາກເຂົ້າໄປຂໍພອນກໍເຂົ້າໄປຂໍພອນໄດ້.
ລູກຢາກເຂົ້າໄປກໍເຂົ້າໄປ.
ຊ່ວງນີ້ເວລາປະມານ 8 ໂມງເນາະ ອາກາດຖືວ່າເຢັນດີ ຄົນຍັງບໍ່ຫຼາຍເທື່ອ. ຄັນສວຍໆມາລະຄົນຊິຫຼາຍ. ຄວາມສວຍງາມ ງາມເດີນີ້ນະ. ຕັ້ງຢູ່ລະຫວ່າງພູຜາ ສວຍສົດງົດງາມ. ຜູ້ໃດໄດ້ໄປໄດ້ມາ ມາເນາະ. ງຽບສະຫງົບດີ ເໝາະແກ່ການມາປະຕິບັດທຳ. ຄວາມສວຍງາມ.
ເປັນແລນມາກອັນໜຶ່ງທີ່ວ່າທຸກຄົນມາຖ່າຍຮູບ ຖືວ່າສວຍງາມ. ທຳມະຊາດຂອງໄດ້.
ໂຕຖ່າຍພໍໄໝ? ເອົາໄວ້ ຖ່າຍປູດ້ວຍນີ້ເດີ ເອົາໄວ້.